ครับสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ เราพาท่านมาชมสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เกศบัวตูมนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะครับที่ผม ปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับทำขึ้นนะครับเป็นคลิปที่สั้นๆทำคลิปแบบบ้านๆง่ายๆนะครับใช้โทรศัพท์มือถือธรรมดาธรรมดาก็ ทำคลิปเป็นมาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมองค์นี้ มีเซียนไม่รู้เซียนไม่เซียนไม่รู้นะครับมาถามเช่าเปิดเท่าไหร่นะครับผมเปิดบอกว่าสิบห้าล้านบอก คุณจะสร้างตึกกี่ชั้นกันนะบอก แล้วก็ไม่ต่อนะครับบอก ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงไม่เป็นไรว่าเอาเวลาคุณ ประกาศซื้อรับเช่ามาบอกโอ้โหแพงเหลือเกินจริงๆก็ มันไม่ถึงนะครับเช่านะครับแต่ คลิปนี้ มาให้ท่านศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับ คนเราต้องมีบุญวาสนานะครับจะได้ครอบครองพระสมเด็จของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอาจารย์โตแห่งวัดระฆังนะครับแล้วก็ บุญวาสนาอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีเงินนะครับ <laughs> จริงๆต้องมีเงินนะครับ ก็องค์นี้เปิดอยู่นะครับแต่ล้านต้นๆนะครับไม่ไม่ ไม่ล้านต้นก็คงเป็นไม่ได้นะครับพระสมเด็จวัดระฆัง ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนครับเนื้อหามวลสารที่ถึงยุคนะครับ ท่านลองดูนะครับความเก่าเป็นธรรมชาติที่มนุษย์ เราไม่สามารถจะปลอมแปลงได้นะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับเนื้อหามวลสารต้องครบสูตรแล้วก็ความยุดย่นย่อ เหี่ยวย่นเป็นธรรมชาตินะครับแล้วก็ พระถึงยุคต้องมีคราบแคนไซต์ขึ้นปกคลุมองค์พระนะครับ นะครับเห็นไหมครับขอบข้าง คราบแคนไซต์องค์นี้ผมล้างหลายเที่ยวหลายรอบแล้วครับก็คราบแคนก็ขึ้นขึ้นมาปกคลุมเป็นทับกันเป็นชั้นแบบนี้นะครับนี่พระสมเด็จระฆัง พิมพ์ทรงเกศบัวตูมนะครับขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปนี้นะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับสวัสดีครับ